สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกับรายการ โมซ่าพารีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะ มารีวิวลูกโป่ง bubble กันค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างหลังเขาก็จะบอกว่าขั้นตอนแรกเทน้ำลูกฟองลูกโป่งเข้าไปนะคะ ขั้นที่สองใส่ถุงมือค่ะ ขั้นที่สามเอาจุ่ม ขั้นที่สี่เป่า ขั้นที่ห้าเด้งค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เย้ เปิดอันนี้ก่อนนะคะ ถุงมือค่ะ โอเค แกะได้แล้วนะคะ เปิดกันเลย
ค่ะ
อาก
นะคะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม
มีอะไรบ้างอะให้
ไม่ดูค่ะ
ให้ดูหน่อยนะคะ
โอ้โห น้ำยา
อ่าไหนยกไม้ดูหน่อยค่ะมีอะไรบ้าง
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
หมดหรือยัง
เออหมดแล้วค่ะ
อะไรบ้าง
ก็จะมี นี่นะคะ คือที่ใส่ค่ะ ตามที่เราบอกเลยค่ะ นี่ก็คือถุงมือ นี่ก็คือน้ำฟองค่ะ
มาใกล้ๆหน่อยให้ดูหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะขาแล้วนั่นน่ะ
ส่วนถุงมือก็จะเป็นสีฟ้ากับสี สีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนฟองลูกโป่งก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ แล้วแกะกันเลย แต่ว่าให้ใครแกะดีคะ ให้คุณพ่อดีกว่าค่ะ คุณพ่อแกะให้หน่อยค่ะ เพราะหนูจะเล่นในบ้านนะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเราเอาไปข้างนอกกันนะคะ เสร็จแล้วไปเป่าข้างนอกกันค่ะ มาแกะถุงมือมา ไม่แกะถุงมือให้ค่ะ
จึ๊บ
ถุงมือถุงมือ ถุงมือ
นี่นะคะ สีส้มค่ะ นี่คือที่เป่าค่ะ เราดูก่อนนะคะ เขาจะใช้อย่างไรกัน อ๋อ เขาใช้ คือใช้สองอย่าง เลย
เหรอคะ
ค่ะ ถุงถุงมือก็จะเป็นของเด็กค่ะ
ค่ะ
ถุงมือมีสองอันนี่
โอเคค่ะเอาใส่ถุงมือเลยค่ะ
เอาไว้ใส่สองข้างนะคะ
ใส่ถุงมือแล้วแล้วก็ไปกันเลยนะคะพูดอย่างนี้
ใส่ถุงมือแล้วเราไปกันเลยนะคะถุงมือคุณพ่อ
อันนี้ อันนี้เราต้องเล่นข้างนอกนะคะ
ใส่ โอ้โห ต้องเล่นข้างนอกค่ะ
อ่าทำเดี๋ยวเราไปกันเลยทำแบบนี้ ไปกันเลยทำแบบนี้
โอ้ยใส่ไม่ได้ หนูใส่ไม่ได้ หนูใส่ไม่ได้ให้เขามันให้มันเข้ารูช่องไหน โอ้โห แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมแป๊บนึง ตอนนี้เกิดเหตุค่ะ คุณพ่อคะใส่ถุงมือให้หนูหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ
ใส่ให้หนูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะ
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะไป วิทยาดา
เตรียมไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าพอค่ะ อ่าเป่าค่ะ หันหน้ามาหันหน้ามา
น้ำเหล้าขาวน้าหูดน้าแป๊ะพ่อเทิน น้าเก่ง
เป่าไม้เป่าไม้เอาไม้ จุ่มไม้เร็ว จุ่มไม้
ถ่ายคลิปหน่อย โอ้ยหล่อเลย
อ่ะ เป่า ออกไหมคะออกไหม ได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่ถ้ามันแตกแล้วจุ่มใหม่
รถหนูจะหักแล้วเหรอลูก
หันหน้ามาหันหน้ามานี่เลยด้วยเลยสิ
โอ้ย
เอาดีๆแล้วมันไม่เอาเป่าไหมเป่าไหมเอาเป่าไหม
ลูกเขาถ่ายรูป
เอาเป่าไหมเป่าไหมเป่าไหม เอาจุ่มไหมเร็วจุ่มแล้วเป่าใหม่ โอ้เป็นลูกแล้วเป็นลูกแล้วเป็นลูกแล้ว <laughs> เอาไหมเอาไหม
ถ่ายลงยูทูบ
อันนี้บ้าง
ไหนไหนเอาไหน
อันนี้บ้าง
วิธีหาตังค์ของพ่อนโม
โอเค
ทำไป พี่แอนก็ไปแล้วน่ะ พี่แอนก็เป็นไปแล้วน่ะ เอาเสื้อคลุมหัว
อ่ะเป่าสิ
เมาเปล่าแกเมาเปล่า
โอเค
เมาแล้วนะแกเมา
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe และก็กดแชร์คลิปตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูคลิปไหนก็กดได้ที่ข้างล่างตรงนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูรับชมคลิปไหนก็กดได้ที่ตรงนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ข้างบนนี้ด้วยนะคะ
อ่า
และเราก็จะไม่มาไม่พลาดคลิปใหม่จาก ช่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้รายการโมซ่า พารีวิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ